โอมสวัสดีครับ สวัสดีครับ อากาศเย็นๆนะพี่น้องเด้อฝนฟ้ามาแล้วพี่น้องอ่ะมาลุยกัน ถึงฝนจะตกก็ไม่หยุดไม่หย่อนไปกันพี่น้องที่ไปกีบสาวลาวกันนะครับ ของวันศุกร์กันนะครับผม วันศุกร์ที่ 25 นะครับ สิงหาคมเด้อ2566 กันนะครับ 25 สิงหาคม 2566 กันนะครับ กับลาวพัฒนา เอาพี่น้อง FC มองบ่ค่อยเห็นชัดเจนเป็นได้ขอโทษขออภัยหลายพี่น้อง FC เพราะว่าฝนจะตกกันมาแล้วพี่น้องครึมมาครึมมากันนะครับ มืดมาแล้วนะครับ ห้องครึมมาแล้วนะครับ อ่ะกับปูนะครับ ของปู่ขุนนะครับพี่น้อง FC ปู่ขุนกับปู่สมหวังอันเดียวกันนะพี่น้องนะครับ แต่ที่จริงกันปู่บอกว่าให้เป็นปู่ขุนแต่โดนดาวพี่น้องทางบางช่องก็เจ้าเพิ่นบ่เปลี่ยนก็เป็นปู่สมหวังคือเก่าก็คนคนเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อคนคนเดียวกันนะครับ เอาครับผมมาเบิ่งกันนะครับ ผลออกเลข6ตัว ผลออกลาวพัฒนากันนะครับ ผลออกหวยลาวพัฒนากันนะครับพี่น้อง FC นะครับ 493061 493061 นะครับเลข3ตัว 061 กันนะครับ 061 กันนะครับ เอาส่วนเลข3ตัวกับ061 เลข2ตัวล่างกับ30นะครับ30นี่ครับคือผลออกนะครับ ผลออกหวยลาวกัน เอานะครับผมมาเบิ่งกันนะครับ หลักฐานปู่ขุนงวดที่ผ่านมาเป็นจังใดเขาว่าครับผมนะครับ เขาว่ามาเบิ่งกันนะครับ งวดที่ผ่านมาปู่ขุนให้วิ่งนะครับ ให้วิ่ง6กับ3นะครับ6กับ3เข้า3 6บนนะครับ6บน เด็กวิ่งเข้า6บน3ล่างพี่น้อง FC แตกวิ่งบนล่างนะครับเลขวิ่งเลขวิ่งบนวิ่งล่างแตกกันนะครับ6บน3ล่างนะครับพี่น้อง FC ของปู่ขุนเข้ากันเต็มๆเลขวิ่งนะครับเฉพาะเลขวิ่งส่วนจับคู่บ่เข้านะครับพี่น้องจับคู่บ่เข้านะครับ ปู่ขุนให้มา8ตัว8หางบ่เข้านะครับเลข3ตัวให้มา6หางก็บ่เข้านะครับพี่น้อง FC จับคู่หลุดไปนะครับเขาตะเลขวิ่งนะครับของปู่ขุนยังเหลืออยู่เลขวิ่งยังพอมีลุ้นกันอยู่พี่น้องสำหรับสายวิ่งก็โชคดีกันนะครับ สรุปแล้วนะครับปู่ขุน เลขวิ่ง6บนเข้าตรงๆเลขวิ่ง3ล่างเข้าตรงๆนะครับพี่น้อง แตกบนแตกล่างเลขวิ่งกันนะครับ เอาที่นี้มาเบิ่งกันนะครับมาเบิ่งกัน งวดนี้นะครับปู่ขุนไหมา มีจักคู่จักหางนะครับ อ่ะเบิ่งไว้เป็นแนวทางนะพี่น้องถึงจะหน่อยจะหลายคู่กับบ่เป็นหยังนะครับ เลขติดงวดนี้มีเลขติดมาแล้วครับผม อ่ะ ติด บนล่างนะครับพี่น้องติดบอรอ นะครับ0 4 5 6 7นะครับ5ตัวงวดนี้นะครับ ปู่ขุนไหมา5ตัว5ตัวนะครับบ่หลายพี่น้องงวดนี้นะครับ เลขติดบนล่างนะครับ ติดบนล่างนะครับมาเบิ่งกันนะครับ ปู่ขุนให้วิ่งรูด นะครับวิ่งรูดบนล่างคือเก่าล่ะพี่น้อง วิ่งรูด บน วิ่งรูดบนล่างนะครับ เอา ฟ้าไปกันพี่น้องซี่แล้วฝนตกก่อน จะบ่เห็นหงกันนะครับพี่น้องอากาศเย็นๆมื้อนี้นะครับ วิ่งรูด6กับ7นะครับ6กับ7เด้อ6กับ7นะครับวิ่งรูด6กับ7บ่มีตัวเด่นเด่นทอๆกันพี่น้อง บนล่าง6กับ7เด่น6เด่น7ทอๆกัน นะครับเด่นเท่าๆกันเด้อ เด่นเท่าๆกัน นะครับ เลขติดของปูก็มี0มี4มี5มี6มี7ปูให้วิ่งบนล่าง6กับ7นะครับ6กับ7เอาทีนี้มาจับคู่กันนะครับจับคู่ ของปู่ขุนนะครับ ปู่ขุนจับคู่ งวดนี้มี6คู่งวดที่แล้วมี8คู่ งวดนี้มี70เขียนตัวน้อยลงหน่อยนึงนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเต็มหน้ากระดาษกันนะครับ74 75นะครับ70 74 75นะครับ04 67 6 4นะครับมี6คู่เด้อ6คู่หาจับคู่2ตัว6คู่6หางนะครับพี่น้อง เอาที่นี้มาเบิ่งเลข3ตัว3ตัวงวดนี้จะมี1 2 3 4เลข3ตัวมีอยู่8หาง8คู่กันนะครับงวดนี้เยอะไปนิดนึง นะครับอ่ะเขียนตัวน้อยลงนิดนึงพี่น้อง4มันจะหลายโพด6 4 7 4 6 7นะครับเลข3ตัวเด้อ6 7 4 7 6 4นะครับ สี่หางแล้วพี่น้อง <coughs> ไปกันต่อพี่น้อง FC 7 4 6 4 7 6 3 0 4 9 0 4เอาทั้งหมดมี8คู่ นะครับมี8หางเลข3ตัว มี8หางกันนะครับ ส่วนเลข2ตัวมี6คู่ เลข3ตัวมีอยู่8ชุด8หาง8คู่8ชุดเด้อพี่น้องเด้อ นะครับกันตัวนี้เพิ่มขึ้นพี่น้องหลายอยู่นะครับทั้งหมดมี8คู่ นะครับ แต่ส่วนจับคู่มี6คู่นะครับเอามาเบิ่งที่นี่มาเบิ่งปูวงกลมให้ งวดที่แล้วปูให้ไป3กลม4กลมกับเมานะพี่น้องเนาะ งวดนี้ปูให้ไป3กลม4กลมกับเลข3ตัว นะครับ ปูวงกลมให้ที่74 04นะครับเลข3ตัว ปูวงกลมให้467นะครับ นี่ครับคือของปูขุนเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนเลข3ตัวก็มี6 4 7 4 6 7 6 7 4 7 6 4 7 4 6 4 7 6 3 0 4 9 0 4นะครับ8คู่8หาง นะครับพี่น้อง FC เอาแคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับแคปหน้าจอกันเอาไว้ขอให้โชคโชคคุณหมานกัน กับลาวพัฒนาปู่ขุนกันนะครับ